อากาศหนาวจะตายเฟนหนาวเพราะใส่เสียกันหนาวเฟน,น่าไปทัดย่าสนิทเอลเก้านะเห็นเลขขึ้นฝนตกพี่น้นนองเอ้ยบรรยากาศซีมอนซีมอนมนี่ซมเมือเอลแขกเฟน่า Simon bắt trơn. Ok. Simon. mong tên mà. Wow. Mưa to. Bác

โ oh, อ,อ้ยหนกระบป๋าขนาดประตกซิมอนอันตรการซิมอนน้องตากฝนหนาวเย็นๆ็นาดนักการเฮ้ย หนาวค่ะตั้งนาถึงเย็นว่าลมนี้แทบจะกยุ่มอันเดียกันเท้าเกาเฟน่าใจกั้ bắn nhạc cát thôi phân tục khi nói rồi nào hoặc nào nè thế nào cái kia đấy phân tục chả đâu với bài rồi cha bài rồi bye, xuôi xuôi bài bye, bye. This way. <laughs> ไแล้วพี่นอ้องหนาะวกับบ้านก่อน <laughs>